จังหวะ First blood. กูเดียแกชอบเป็นน้อยโมฮะ ดูเหมือนว่าเพื่อนจะดาวแล้ว ไปช่วยหน่อยนะครับ อ๋อ Kuv tsis yog dog dig thiab, เดี๋ยวใช้ไปตัวจริง zoo li cas ตั้งไอวอลแบบพลิ้วๆ ไปหนึ่งสเต็ป ตั้งที่สเต็ปสิ เอ้ย ไปหลายเดือน ก็คือ เหลือเดาๆ กันอยู่นะ เอ้ย เอ้ย สวนกันไปสวนกันมา โอ้ย ไปอย่างน้อง เอ้ย no ในหัวติ อ๋อ tus tsov nyob tsis tau ib lub qhov tsua na, thaij tib yam nkaus yuav nyob tsis tau ib lub qhov tsua. Mus, yog kuv mus koj yuav tsum nyob na. Cas xwb tawm plaws lub no ntxiv, lub no ntxiv, tsis raug na คนดู ไงล่ะ มาอีกที โอ้โห สาดไปนะ โดนหัวไปเลยทีเดียว จังหวะนี้ว่ายังไงล่ะ Sab pem sab nrad, sab pem los, tsis pom li, qhov twg thiab, qhov twg los tau, saum txaj los tau, hauv tsev los tau, hauv hoob nab los kuv los tau. สวนกันไปอีกทีแล้วเราเลยนะ โอ้ย ยังไม่อีก โอ้ หัวเด้งไปแต่ว่าไม่ตายนะ มันเปลี่ยนไปกันไปแล้วไง ออกขวาไป ปรับขวาไปอีกที แต่ว่าโดนไปอีแมปแดงๆ โอ้โห ยิงหลังย้อนไปแต่ว่าไม่โดน ยังไงออกซ้ายไปจะเจอหรือบ่ เอ้ย รอจังหวะออกขวา ยังไงออกมาอีกที และก็ออกขวาไปอีก Sab pem ไปอีแมปแดงๆ ตัน Tawm los di, tawm los di.
First blood.
ไปนะฮะ Kuj tsis yog dog dig lawm na yom. Leej twg thiab tias ชอบ no los kuj กดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ rau Aib Tsheej Tau na ha. Kuj yuav พยายาม ซ้อม thiab los mus stream rau nej thiab na. ไงล่ะ ออกมาดิฮะ ออกมาดิฮะ ไอ้น้อง ไอ้โง่ ยังไงล่ะ Sab pem sab nrad, sab nrad tawm los หัวแดงเพื่อน แต่ว่าไม่ตายอีก เจอเกียร์น้าตัวน้า น้าตัวตา น้าตัวน้า ปั๊ม ปั๊บ โอ้โห โดนหนัก เด้งไปอีกที แต่ว่าไม่ตาย ยังไงมันหัวแข็งเกินไปแล้ววะเนี่ย มันโปรเลือกเยอะ โปรเลือกเยอะนั่นเองฮะ เอ้ย ไกลไป สวนกัน สวนกันไปอีกที Tawm plaws sab
First blood.
ตัดมา โอ้โห สุดกำธงมาแล้ว นี่ต้องได้เจอสุดกำธงแล้วแหละ
First blood.
เดียวเองเลย แล้วยังไงล่ะ อีแมปเดียวนะ เอาแบบ ยังไง สวนกันไปเต้ ตั้งไอ้บอลไถตัวฉันได้ โอ้โห เกือบตายแล้ว ยังไงปรับไป ไอโว ไอโว กู้ ต้องยอมเหรอเชียนะฮะ มาเล่นไป ตรงไหนเราก็มาเล่น ตลอดก็ยิ่งยอด ใช้ ตรงใช้ ตรงใช้ ธรรมดา ยังไง อัพหลัง ไปปล่อยร้อยเต้นสิจ้า เอ้ยเจอกันเหรอเจอกันเหรอ โบต่างไปนะฮะ ค่อยออกไปเจอแล้วยังไง แล้วก็โดนนะฮะ อโยปาดไปเท่าถ้าต่อถ้าสิ
First blood.
โอ้แล้วมันโดนยังไงล่ะ เฮ้ยประเด็นนะจากเราต้นเกมปตาด้วยนะฮะ ตูยชาหาวนะจะกูมาแล้วป้าก็เยอะจะมาตัวต่างสวยอย่างสวยไอ้น้อยนั่น กูไม่ได้หลบป้าก็ดื้อโอ้โหเพื่อนโดน ยังไม่โดนนะเหรอ ปั๊บไปว่าโดน เอ้ยคู่กงกำคันคู่ต่อสู้นะเนี่ยคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ ว่ายังไง ปักมาอย่างนี้ก็โดนเนี่ยฮะไม่โดนเหรอ แล้วก็เอ้ย
First blood.
โดนไปหัวเด้งแปบไปเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เจอที่คู่ต่อสู้นะฮะ หลักไปเตะก็ชิบะ ไปเตะสิเทียยังไงล่ะทับปล่อยรถสตู หลักพวกอาเหรอซึ่งว่าเตะยังนอนนะ จ้าสองตัวอาเชีย แต่รู้ดิ แต่รอนะฮะ เอายังไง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  ยังไงยังไงยังไงเอาอะไรยังไงยังไง เอายังไงเอายังไงอะไรอะไรตับแป๊บ ไม่โดนนะฮะแล้วก็โอ้โหตรงเจ้าที่เตียแล้วชิเจ้า จังไงตั้มแต่รอ เชื่อชิเจ้าเนี่ยนะฮะโอ้โห โดนไปเลยตัดภาพไปอีกที โอ้จียโดนดีเกียเลยนะหรอน้องไปโดนเก็บงานไปแล้ว โอ้ยเลือดดาวนะ โอ้
Double kill.
สองกอดแล้วนะ ได้แล้วสองกอดแล้วแหละ จังหวะน้อยใช่ไหม ถึงเตาแต่โอเคก็เลย เดี๋ยว ตื้อเหรอฮะเป๊ะหรือมั้ง ยังไง ตัวปืน ถือว่ายิงเรียบแล้วกัน แต่รถเลย ปามไป โอ้สเต็ปนอนไปเลยทีเดียวนะปตามแต่ในกดสเต็ปนอนนะ แล้วก็ ไงฮะ ไงโอ้โหไปเหรอนะไอ้นอนนะฮะ
First blood.
ตั้ม เพลง ปูว่า โดนปูว่าโอ้โหเจหมูน้อยไอ้เด้หมูน้อยอยู่ท้องลูกทรงตัววะเจ้า ตัวเหตุมันใช่เหรอ เอ้ยอย่า เดี๋ยวยังไงยังไง ไปนะ เราดิใหญ่เพื่อน ไม่ต้องว่าเยอะนะฮะ ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ชัตเตอร์ชัตเตอร์เหรอ ชัตเตอร์แต่เราจะสู้เอาสิ เจอเกี่ยวแล้วนะที่ชิมาชิเจ้าเรานี่เนอะมาแบบบ้องบ้องโตโตโนชัตเตอร์นะ ยังไงล่ะฉันนอนสิ โอ้แล้วโดนยังไง ใช่เพื่อนโดนไปเตะอีแรงเลยนะ
First blood.
ตั้งเป็นบอกเขียเจ้านะเหมือนจากก็ถีดจากก็ลงตัว อาสูแกนะตอนนั้นแกนะเปียหัวเด้งแป๊บ
Double kill.
โอ้
Triple kill.
โห โดนจัดการไปแบบไม่รู้ตัวนะฮะ โอ้1-2ก็ประมาณนั้นแหละ ไอ้เพื่อนดาวไปช่วยเพื่อนก่อน ไอ้ตั้น
First blood.
ออกมาเลยครับ อีชันสินอนเนี่ย นอนเนี่ย ขอเตือนเลยตลอด โอ้ยโดนหลังว่ะ หลังเข้าหลังเข้าใจเย็นๆก่อน ไอ้นี่เหรอโอ้โห โอ้โหน้องนะฮะ โดนแล้วจริงๆนะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะฮะน้อง ใจเย็นเพื่อนมาแล้วครับโอ้ย โอ้ดาวนะเพื่อนดาวแล้วหนึ่ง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 ว่าเลยนะอ๋อตุ๊กจอนน้อยชิตอยลุงตัว ก็เห็นโอ้โห
First blood.
ไอ้ชิงไม่รอดนะฮะ ยังไง ไอ้เจาะใจนะชี้เราดูตัว ให้ จุ๊บ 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 ตั้มว่าตั้มว่าเอาไม่โดน เจ้าจะได้จุบด้วยวะ โอ้แล้วโดนยังไงล่ะเจ้าโดนใช่ไหมตั้น ตั้น ปุ่มว่าโอ้โหแต่ชัดเต้นเราเลยต้องชิเจ้าเราเลย นี่เราเชียร์หาเกียรตึงนะฮะต้องหลังตัวเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะตั้มว่า ตัดปลาชับเป๋เต๋อล็อกโอ้โห
First blood.
อย่างนี้เอง
First blood.
ตองไหนมา ตองไหน ออกมาดิครับ และก็ โอ้จังหวะน้อยช่วงเจ้ากันเก่า ตัว ไอ้ชื่อตัวเหรอฮะ ไอ้ยังไงแต่รถดิ ไอ้บอลไทยอย่าไอ้บอลเนี่ยอย่า ไอ้บอลนะสเต็ปน้อยสเต็ปเล่นไอโฟนนะอย่างที่มานี่แต่ตายนี่นะสเต็ปเล่นไอโฟนโอ้โห โดนน้ำไปเลยบูย่า